สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่อนงสิพาพี่พาน้อง มาชมบรรยากาศทุ่งนาอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งเพิ่นเก็บผักบุ้ง ตาเหมียนเฮ็ดหยังตาเหมียน เฝ้านาบ่
เฝ้านา สิมาเฮ็ดเถียงน้อย
โอ้ สิมาเฮ็ดเถียงน้อย โอ้ เฮ็ดแยบทางหน้า อันนี้นาผู้ใดนี่คือดำงามแท้ ดำแล้วเหรอ นี่ นาเจ้าบ่ นาดำนี่ โอ้ นาพ่อใหญ่แหวง โอ้
มีแต่ไม้ไผ่บุ
เก็บผักบุ้ง มาชมบรรยากาศกันจ้า ทุ่งนาบ้านเรานะคะ โอ้ย พี่น้องพากันเฮ็ดหยังน้อจ้า เฮ็ดหยังกันน้อจ้า สวดๆ อยู่จ้า
ถามบ่แม่
จ้า เฮ็ดหยังจ้า อุ้ย ผักบุ้งเป็นป่าเลยตัวนี้
มาเก็บเอาซอยกันได้แม่ กินกรอบๆ นี่
มาเด้อ พี่นุ่นเก็บผักบุ้งจ้า
โอ้ย มาเก็บผักบุ้งบ่จ้า โอ้ย สุนัสซ่ามันสีดำไหนสุนัสซ่า
อีหลีหั่นล่ะ
เออ ถุงเท้าก็บ่ใส่ อุ้ย ตีนงามๆ สีดำบัดนี้ล่ะบาด
แดงๆ ก็สีดำนั่นล่ะจ้ะ
เล็บอันนั้นแหม เล็บพัดโดนน่ะ
พี่เดชมีแต่ยอดใหญ่ๆ พี่ องตรงเองเต็งอยู่พี่
เอาไปกินแซ่บอยู่ไม่นุ่นจ้ะ
แม่น เด็ดเอายอดอ่อนๆ มัน
เอาไปสู้กินมื้ออื่นก็ตำบักกระท้อน
<laughs>
ก็บักกระท้อนเราไปละค่ะ
บ่ทันได้ได้หา บ่ทันได้ เอาไปผัดน้ำมันสู่แม่ใหญ่กินเด้อ ผักบุ้งแดงนี่เป็นยาได้นี่ ผักบุ้งแดงเป็นยานะจ๊ะ โอ้ย ข่อยบ่อยากลงขี้ตม ข่อยขี้คร้านเปลี่ยน ข่อยสิได้ไป ข่อยสิได้ไปฮับลูกแม่อีแม่ก็สิว่า จะไปฮับลูกพ้นทราย ได้หลายแล้วไปล่ะไข่หวาน
บ่จ้า หากะมาจ้ะ
บ่ เจ้าล่ะสุนัชชา คือบ่เอากะต่า
บ่เอาจ้าแม่ มันขี้คร้าน
โอ้ย มาดามเอ้ย มาดาม มาดามหิ้วถุงตัวนี้ มาดามบ่เอากะต่ามา
เอาแบบสบายสบาย
อันนี้เด้ อีแม่แตง ใส่กะต่าอีแม่แตงเด้
นี่ของแม่
อ๋อ
เดี๋ยวลูกค้านำแม่ก็ได้ กับบ่อยากลงมา
โอ้ย บ่เอาดอกอีแม่เอ้ย เอาไปกิน เอานี่สามยอดนี่ เอา อุ้ย งามตัวล่ะ
แม่ย่านลูกบ่งาม แม่บ่ให้ลงมา
โอ้ย บ่มีแข้วยำดอกอีแม่เอ้ย เอาจ้า
เก็บเดียวก็ได้ เก็บไว้อยากเลิก
แม่น นาไผคือมีแต่ผักบุ้งแท้
นาไอ้ยัง
โอ้ นาอันไอ้ยัง
ขอแน่เด้อ ไอ้ยังเอ้ย
ดำได้คือเก่า หื้อขึ้นไถแล้วกันอันนี้
ยังกับหนูก็สิอันเดียวกัน
อุ้ย มีฮอดเสียงปลาบ่อนตุ้มตำตุ้มตำ
ข่อยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ข่อยมาเก็บมื้อนั้น
บ่
ข่อยก็งมไปจั่งซี้
โอ้ย อีแม่แต่
ไกลได้แม่ บ่ได้ว่าสิใส่มีด
บ่ ระวังเล็บหักเด้อ ยาวอัน <laughs> ระวังเล็บสิหักเด้อจ้า มาดาม มาดามสุนัชชา ระวังเล็บหัก ระวังดำเด้อ สมาว่าลงขี้ตมเนาะ เสี่ยวข่อย เล็บงามๆ ก็สิเสียติบัด
เล็บต้มแกบก็ล่ะ เพื่อปากท้องจ้ะแม่นุ่น หาอยู่หากินจ้า
หาอยู่หากิน น้องไข่หวานข่อยจังอันเลี้ยวคักเนาะ เสื้อแขนยาวก็บ่เอา หมวกก็บ่ใส่ เบ้ย สุดยอดอีหลีว่ะ
สายแข็งเนาะ สายถือ
จังได๋ยังทันทีพากันได้ลงท่งแล้ว ข่อยละคิดว่าแต่สิบ่มาง่าย นึกว่าแต่สิมามื้อแลงพุ้น
โอ้ย แม่นี่เลี้ยงมาคุ้มไปกินตำบัดข้าวปุ้นอยู่ โอ้ย บ่สิกินบ่ได้ดอก
อีเลี้ยงมาบ่สู
เลี้ยงเกี่ยงแค่อ๋อมแอม โอเค
มากันเบิดเลยบ่
กินอันตำบักหุ่งฝีมือไข่หวานแล้วว่าติ
แซ่บ
แซ่บหลาย เกลี้ยงคอนลอน เป็นตาดีใจบ่ไข่หวาน มีคนกินให้เกลี้ยงคอนลอนปานนั้น เป็นตาเขายันตำอยู่ได
ดีใจ
ดีใจ
มีกำลังใจ
วันนี้เราไปตลาดแล้วก็
แม่น
เขามาจำหงว่ะ
สั่งข้าวปุ้น
เดี๋ยวจะซื้อกุ้งมาด้วยนะ
สั่งข้าวปุ้นด้วยนะเธอ
ยายแตง
มาเอาเงินที่นู่น
ผักพีพวยกินได้ไหม เออ สั่งมาเดี๋ยวจังออกซอยกัน ผักพีพวยกินได้ไหมเนี่ย
กินได้อยู่ มันคันลูก
บ่
ที่นู่นผักกาด เอ้ย ผักบุ้งงามอยู่ไหนนี่ มาตัดเอาที่นู่น
งามแล้วเนาะ
โอ้ย งามอยู่
เริ่มงามเริ่มหนาแล้ว ที่นู่นลงมาสัมผัสบรรยากาศ
ก็ยังว่าบ่ลงดอก พากันเก็บสิ มา take a picture ข่อยเป็นคนแพ้อันบักหอยคันแพ้อันนี้อยู่
นี่ก็น่าสนใจ
โอ้ย เก็บ เก็บไปก็ไปบอกมัน
เดี๋ยวมันสิฮู้ มันสิตื่นนะคะ
ท่านนี่ก็อิ่มตัวจ้า
พี่เด็กคนนั่งเก็บอยู่เทิงโคกข้าวเดียวค่ะ เด็กบักหลายนี่